ไกลตอนเลือกสสเขตของเราเลือกบัญชีรายชื่อส่งผมมาเป็นนายกรัฐมนตรีเอาแค่เท่าอบจ นายกเทศมนตรีคนต่อไปชื่อคณิสรแน่นอนครับพี่น้องฟันธง แต่เรื่องแบบนี้มันก็ประมาทไม่ได้ครับพี่น้องก็ไม่รู้ว่าพี่น้องชาวอุดรอาจจะเบื่อการเมืองกันหรือยังไม่รู้ว่าได้รับการประชาสัมพันธ์จากกกต.ทั่วถึงหรือไม่ ผมเองก็เลยต้องลงมาด้วยตัวเอง หวังว่าอยากจะให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลง และมาช่วยการบอกเล่าเก้าสิบบันไดสามขั้น บันไดสามขั้นส่งเบอร์สามสีส้มไปเป็นนายกคนต่อไปมีดังต่อไปนี้ครับพี่น้อง บันไดข้างที่หนึ่งอย่างที่บอกไปแล้ว คนที่เป็นสีส้ม เห็นบอกว่าคราวนี้เลือกตั้งมีทั้งสีเขียวสีส้มมีส้มจริงส้มแท้อะไรสักอย่างหนึ่งกลายเป็นอุดรส้มเขียวหวาน ถ้าส้มวิตามินซีต้องเบอร์สามนะบอกไว้ก่อน ต้องขาประจำและขาจร ขาประจำที่เลือกกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่ เลือกกันมาตั้งแต่ก้าวไกล เลือกพี่คณิสรตอนเป็นอบจ ต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างพร้อมเพรียงกันในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันอาทิตย์หน้าคูหาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอันนี้เป็นบันไดขั้นที่ ศูนย์จุดห้า ยังไม่ใช่ที่หนึ่ง เพราะอีกครึ่งหนึ่งเราต้องเอาขาจรกลับมาด้วย เลือกตั้งอบจคราวที่แล้วที่อื่นเป็นวันเสาร์ที่นี่เป็นแบบว่าอยู่ดีๆเป็นวันอาทิตย์อยู่ออกมาคนอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่อุดรกันเราต้องเอาขาจรกลับบ้านนั่นก็คือลูกหลานของเราพ่อแม่พี่น้องวัยกลางคนที่อาจจะออกไปทำงานนอกอุดรธานี กลับเข้ามาวันวิสาขะ มาทำบุญตอนเช้า เจ็ดโมงไปทำบุญ บำรุง พุทธศาสนา คูหาเปิดแปดโมงกาเบอร์สามต่อเลยครับพี่น้องอันนี้บันไดขั้นที่หนึ่งครับ บันไดขั้นที่สอง ต้องขอรบกวนพ่อแม่พี่น้องสมาชิกพรรคและส้มที่มีวิตามินซีเบอร์สาม ช่วยกันไปบอกวิสัยทัศน์ของพี่ชายผมคนนี้ให้หน่อยครับ วิสัยทัศน์ของพี่ชายผมคนนี้เรียบง่ายเหลือเกินผมมาอุดรทีไรผมคิดถึงเพลงเพลงหนึ่งใส่เสื้อแบบนี้พี่น้องรู้อยู่แล้วผมเป็นคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับดนตรีศิลปะเพลง เพลงซาอุดรของคาราบาว ทุกครั้งที่มาที่นี่คิดถึงเพลงซาอุดรของคาราบาว นั่นคนพยักหน้าข้างหลังนี่บอกอายุหมดเลยนี่เพราะเพลงมันสามสิบกว่าปีแล้ว มีอยู่บางคนซาอุดรคาราบาวอะไรไม่รู้จักไม่ทัน เวลาไปเที่ยวผับเราต้องบอกว่าซาอุดรต้องกราบขออภัยพี่แอดมาณที่นี้ด้วย แต่บอกพี่แอดและขอโทษไหมไทยไว้นะตรงนี้ว่าคนที่มาฟังปราศัยพิธาอยู่ตรงนี้พอพูดถึงเพลงซาอุดรจริงๆต้องพูดว่าซาอุดรถึงผีน้อย ชาวอุดรธานีที่ต้องจากบ้านไปไกลเอาสวดๆให้เพื่อนหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณหลายๆครับ เพลงซาอุดรของเราตั้งแต่สามสิบกว่าปีที่แล้วที่บอกว่าแรงงานอุดรต้องไปขายแรงงานอยู่ที่ตะวันออกกลางต่อมาผมเนี่ยเดินทางออกจากประเทศไทยไปหลังจากที่เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปไต้หวันไปเกาหลีใต้เดี๋ยวจะไปเฮลซิงกิอาทิตย์หน้าฟินแลนด์ไปที่ไหนอยู่บอสตันเจอคนอุดรเต็มไปหมด บอกว่าอยู่ที่บ้านที่อุดรมันไม่มีงานทำระบบขนส่งมันก็ไม่ดีระบบเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาไปทำงานได้เงินเดือน ห้าหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนบาทซ่อมเรืออยู่ที่เกาหลีใต้แล้วก็ส่งกลับมาที่อุดร นานๆที่จะได้เจอครอบครัวทีออกกลับออกมากลับเข้าไปใหม่ไม่ได้ไม่ได้เจอลูกหลานมาเป็นเวลานาน พี่คณิสรบอกว่าอยากให้อุดรเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับคนทุกคน ถ้าเป็นเมืองที่รู้สึกว่าครบสี่ปีครบแปดปีแล้วรู้สึกว่าอุดรเป็นเมืองที่ถูกต้องตามวิสัยทัศน์ของเขาใครที่เป็นแรงงานอุดรที่ต้องไปขายแรงงานขายแรงเงินแรงงานที่ต่างประเทศ กลับมาทำงานที่อุดรบ้านเราได้ครับพี่น้อง กลับมากินข้าวกันที่บ้าน ตอนเช้าไปทำงาน ลูกหลานมีโรงเรียนที่ดีพ่อแม่ป่วยไม่สบายมีโรงพยาบาลมีสาธารณสุขดูแล มีต้นทุนที่ถูกลงในการที่มีสาธารณมีรถในการที่จะขับ อี วี ของเขาจะใช้เป็น อี วี ด้วยในการที่จะทำให้ในเทศบาลนครอุดรมาได้ความฝันและวิสัยทัศน์ของพี่คณิสรเรียบง่ายเพียงแค่นี้ ต้องขออภัยคาราบาวอีกรอบขอให้เพลงซาวอุดร ไม่เป็นที่นิยมอีกต่อไปในอุดรธานีนี่คือความฝันของเขาครับถ้าพี่น้องประชาชนเห็นด้วยช่วยกันพูดถึงวิสัยทัศน์นี้เยอะๆและสวดๆดังๆให้พี่ชายผมหน่อยแล้ว มาถึงบันไดขั้นที่สามแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันให้ช่ำๆ ไว้ใจไม่ได้ครับ เพราะถึงแม้ว่าเราคำนวณกันแล้วในพื้นที่แค่สี่สิบหกตารางกิโลเมตรคนนี้เดินมาตลอดตอนเป็นอบจ เลือกตั้งอบจก็เดินมาเกือบทุกตารางเมตร ตอนที่มีเลือกตั้งสจอีกรอบหนึ่งก็ช่วยเขาสจเดินตอนนี้นายกเทศมนตรีแกก็ยังเดินอยู่แต่ยังไว้ใจไม่ได้ เห็นมีสมุดตกอยู่ที่เชียงใหม่ไม่รู้จะมีสมุดตกอยู่ที่อุดรบ้างหรือเปล่า อย่าลืมนะวันวันวิสาขะวันพระบุญใหญ่นะซื้อเสียงบาปนะบอกไว้ก่อน แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้เป็นบันไดขั้นที่สามพี่น้องชาวอุดรต้องเป็นตาสับปะรด คอยตรวจสอบดูการทุจริตก็เชื่อว่าทั้งห้าคนนี้เป็นคนที่ตั้งใจทำงานดีเพื่ออุดรและเชื่อว่าจะไม่มีใครกล้าซื้อสิทธิ์ซื้อขายเสียง ดูถูกศักดิ์ศรีของคนอุดร แต่ก็มั่นใจไม่ได้ พี่น้องชาวอุดรฟังให้ดีนะครับ พันบาทสองพันบาทถ้าเขามานำเสนอถ้าจะมีใครนำเสนอซึ่งผมก็ยังเชื่อว่าไม่มีหมายเลขไหนจะให้ ห้าโอ้ แสดงว่าบันไดขั้นที่สามนี่มีเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ห้าร้อยเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ฝากกกตช่วยไปดูหน่อยนะครับมีคนบอกห้าร้อยเรียบร้อยแล้วสมมติว่าพันหนึ่งเขาบอกว่าอยากได้สองหมื่นเสียงถึงจะชนะสองหมื่นเสียงคูณพันยี่สิบล้านบาท เขาให้พวกคุณวรพันธ์พี่น้องชาวอุดรเขาดูถูกศักดิ์ศรีเรา ครั้งหนึ่งพันบาทดูแลเราไปสี่ปี สี่ปีคูณด้วยสามร้อยกว่าวันถูกไม่ถูก คูณเร็วๆคือ หนึ่งพันสองร้อย วันเขาให้ค่าพวกเราคนละเจ็ดสิบสตางค์ต่อวันนะพี่น้อง คนอุดรมีศักดิ์ศรีมากพอที่จะไม่ให้เขาดูถูกพวกเราด้วยวันละแค่เจ็ดสิบสตางค์แม่นบ่แม่นครับพี่น้อง แม่นบ่แม่นครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นตาสับปะรดไปด้วยกันบันไดขั้นที่หนึ่งขาประจำเข้าคูหาการเรียบร้อยหลังจากที่ไปทำบุญตักบาตร บันไดขั้นต่อมาเอาขาจรกลับมาทำบุญกันอยู่กับบ้าน กลับมาช่วยกันลงคะแนนกันให้เยอะๆยิ่งกว่าตอนอบจ อันที่สองช่วยการประกาศวิสัยทัศน์ของเขาว่าทำให้เพลงซาอุดรของคาราบาวไม่เป็นที่นิยมในอุดรอีกต่อไปกราบขออภัยพี่แอดคาราบาวอีกหนึ่งรอบ และอันที่สามเป็นตาสับปะรดอย่าให้เขามาซื้อศักดิ์ศรีเราด้วยเงินแค่เจ็ดสิบสตางค์ต่อวันครับพี่น้องอุดรแล้วมั่นใจเหลือเกินครับว่านายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานีคนต่อไปชื่อคุณคณิสรแน่นอนครับขอบคุณมากครับ